สวัสดีครับผมนิชานะครับมอนิเตอร์วันนี้นะครับขออนุญาตลูกค้าท่านนะครับลุง เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับประจำเดือนมีนาคมเข้ามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีได้หมดสามรายการสามรายการนี้ครับจะเป็นรถขุดนะครับแบรนด์ไหนนะครับรุ่นไหนนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาดีกว่าครับเชิญท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับสินค้าชุดใหม่นะครับที่เข้ามานะครับมีได้ก็หมดสามรายการสามรายการนี้นะครับก็คือจะมีรถขุดรุ่นและยี่ห้อไหนนะครับผมจะแบ่งออกเป็นหมดสอง part ด้วยกันสองชุดด้วยกันเราจะเริ่มต้นนะครับเข้าสู่ชุดที่หนึ่งหรือช่วงที่หนึ่งก่อนนะครับรายการที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโกเบนะครับ เอส เค ศูนย์ สาม ศูนย์ ยู อาร์ สอง รถไซส์ขนาดสามตันเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสามสูบฉีดระบบ direct นะครับปั๊มนิ้ว control สั้นน้ำมันนะครับเป็นรูปแบบ offset boom ท้ายสั้นใช้งานพวกพื้นที่เขตชุมชนหรืองานซอกเล็กๆน้อยๆหรือใช้งานส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นงานรับรับจ้างงานระดับมืออาชีพสามารถสามารถทำได้หมดนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาดีในระดับหนึ่งแต่ถามว่าคือจุดบอดมีอะไรไหมก็มีนะครับอาจจะเป็นเพราะท้ายสั้นก็เลยทำให้อุปกรณ์บางชิ้นเนี่ยมันมีมันยากในการเข้าถึงนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าคือช่างทุกคนอ่ะคือเขามีคำตอบอยู่แล้วว่าในการซ่อมในการอะไรผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับอาจจะยากนิดนึงตรงที่แบบบางทีเนี่ยมือเราล้วงไปขันสายขันอะไรอาจจะลำบากแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ นะครับสมมติว่าทางร้านผมเนี่ยคือทำได้แต่คือเนี้ยเราพูดกันแบบโดยรวมไม่เฉยนะครับคือตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคือไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าเราจะทำสีใช้ระบบเก็บรายละเอียดรั่วซึมเปลี่ยนรายของเหลวนะครับรวมแวกรวมภาษีรวมบริการจะส่งให้เพียบพร้อมของแถมอีกเพียบอีกมากมายในราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทท่านลองคิดดูครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทอ่าถ้าโกเบสเปคขนาดนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่น เป็นพวกแบรนด์อื่นอย่างเช่น Sumitomo ไอ เอส ไอ ราคา สามแปดสามเก้า ที่ผมเคยจำหน่ายมามันก็มีแต่อันนี้คือได้ได้เกรดแบบเกรดชั้นนำนะครับคือรถยี่ห้อชั้นนำแล้วก็รวมไปถึงคือสเปคที่ให้มาเนี่ยถือว่าไม่ได้กักเลยนะครับให้มาแบบเต็มระบบผมบอกได้ว่าตัวนี้ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับสั่งต่อไปผมว่าอาจจะลำบากเพราะรุ่นนี้คือผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามาบ่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าคือหาสภาพดีๆปัจจุบันมันก็ค่อนข้างหายากแต่ตรงนี้บอกได้ว่าเครื่องยนต์ปั๊มเปิมระบบทำงานดีทุกอย่างนะครับบอดง body อาจจะเป็นของที่ธรรมดาที่อาจจะมีเปลือกแตกบ้างอะไรบ้างซึ่งเราจะ renovate ให้ทางคันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับคือรายการต่อไปเนี่ยเป็นโคมัสุนะครับ พี ซี ห้าสิบ ยู ยู สอง นะครับก็ติดมัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือลูกค้าเนี่ยคือจองมาก่อนที่สินค้าจะมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมก็จบกับลูกค้าไปเพียง หกแสนสองหมื่น บาทแล้วก็จะมีทำสีใช้ระบบนะครับติดตั้งแอร์พร้อมนะครับอุปกรณ์ชำรุดเราก็ไล่เปลี่ยนเช็คให้นะครับรวมบริการจะส่งรวมแวกรวมภาษีของแถมอีกเพียบนะครับคือในราคานี้ก็บอกกันตามตรงว่าเป็นราคามาตรฐานที่ผมคือคือแบบไม่ได้โก่งขึ้นราคาหรืออาจจะต่ำลงหรืออะไรเงี้ยผมเอาราคานี้เป็นเกณฑ์เลยนะครับ หกแสนสองหมื่น บาท เข้าสู่นะครับคือชุดที่สองหรือชุดที่สองนะครับ รายการต่อไปนะครับคือรายการที่สามนะครับเป็นโคมาสุ พี ซี ห้าสิบ ยู ยู สอง อี นะครับสินค้ารายการนี้ครับผมจะมีสอง choice ให้ท่านเลือกนะครับมีทั้งรูปแบบนะครับคือหลังคาและตู้แอร์รูปแบบหลังคาเนี่ยเราเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ choice ที่สองนะครับคือรูปแบบตู้เก๋งพร้อมแอร์นะครับคือราคา หกแสนสองหมื่น บาทนะครับตู้เก๋งเนี่ยคือผมมีอยู่ในร้านแล้วมันทั้งหมดสามหัวด้วยกันนะครับเฉพาะตู้เฉยๆนะผมมีหมดสามหัวผมสามารถคือรองรับกับรุ่นนี้ได้เลยเพราะเนื่องจากว่าอ่าก็รถรุ่นนี้เนี่ยเคยเป็นอดีตมาก่อนแต่ตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยคือบางคนคือเขาไม่เอาตู้เขาให้ผมถอดออกเพราะเนื่องจากว่าสู้ราคาอ่าที่มีตู้เก๋งไม่ไหวก็เลยถอดออกผมก็ใส่หลังคาแทนผมมาขายไปตู้เก๋งผมก็เลย spare เก็บไว้นะครับเอาไว้ใส่ยามที่ลูกค้าต้องการนะครับประมาณนี้นะครับคือรายการพวกนี้ที่สามคันนี้ผมก็อยู่ในขั้นตอนมาตรฐานเดียวกันก็คือทำสีเช็คระบบเก็บรั่วเก็บซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับคือเช็คเรื่องความร้อนแบบเด็ดขาดนะครับคือรถเนี่ยคือเวลาส่งต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่ได้พร้อมซ่อมนะครับรวมแวกรวมภาษีรวมบริการจัดส่งนะครับของแถมเพียบอีกมากมายนะครับที่เราจะแถมให้ตามนโยบายของทางบริษัทผมนะครับคือสินค้าทุกๆอย่างนะครับที่ผมเสนอมานะครับก็คือจะมีขั้นมีตอนหมดในการเช็คงานเช็คระบบไม่ใช่ว่าเราจะขายเดิมๆตามสภาพเช่นร้านอื่นเราไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะครับว่าสินค้าบางชนิดเนี่ยมันต้องมีการเก็บงานเก็บอะไรอ่าอย่างน้อยเนี่ยคือเปลี่ยนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคือต้องทำนะครับคือเช็คเรื่องความร้อนเนี่ยคือต้องทำถ้าปล่อยเลยตามเลยนะครับผลที่ตอบรับมาคือลูกค้าอาจจะมีการวิจารณ์ที่ไม่ดีสำหรับทางร้านเรา ร้านผมก็เลยเน้นว่ามีมาตรฐานเดียวร้านเราไม่ขายเดิมๆเด็ดขาดร้านเราคือต้องเก็บงานเก็บอะไรครบๆนะครับเพื่อให้มันดูมีผลงานสำหรับทางร้านด้วยนะครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับคือช่วงประจำเดือนเมษายนจะเข้ามาประมาณสักท้ายๆเดือนนะครับหรือสิ้นเดือนเมษาจะมีล็อกใหม่เข้ามาแต่ผมบอกเลยว่าอย่าไปคาดหวังเดือนหน้านะครับเป็นไม่ได้เห็นคันไหนนะครับสนใจติดต่อเข้ามา แต่ลูกค้านะครับคือต้องเข้าใจเหตุผลผมนิดนึงสินค้าปัจจุบันอ่ะคือร้านทางร้านผมอ่ะคือมันมียอดจองต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับคือทั้งปีทั้งชาติมีงานต่อเนื่องตลอดนะครับซึ่งปัจจุบันมีงานจองหมดแปดรายการอาจจะเวลาลูกค้าจองเพิ่มเนี่ยจะต้องรอคิวในการบิวในการ renovate ในการตกแต่งให้หลายอย่างนะครับซึ่งใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วันถ้าลูกค้านะครับคือตกลงเรื่องวันเวลาได้นะครับคือก็ไม่ยากที่จะคุยกับผมเลยนะครับร้านผมไม่ได้หยิ่งแต่บางทีนะครับคือเราเป็นคนแบบว่าเป็นเป็นแบบเป็นงานบริการซึ่งคือถ้าลูกค้าเนี่ยคือแบบยอมรับเรื่องเวลาไม่ได้นะคือผมก็ไม่กล้ารับเงินวางมัดจำนะครับเพราะว่าคือเรารับมาแล้วเนี่ยมันเกิดการแบบถูกบีบบังคับในการเร่งงานด่วนและคืองานจองอ่ะ เจ็ดแปด คันผมก็คุมไม่อยู่แล้วนะครับคือปกติเนี่ยคือผมบอกตามตรงว่าคืองานจองผมมันเยอะในช่วงเวลานี้ผมแทบจะไม่ค่อยกล้ารับวางมัดจำด้วยซ้ำถ้าลูกค้าคือไม่อนุมัติเรื่องวันเวลาให้เราแบบไม่ให้ทำอะไรชิวๆอะไรงั้นอ่ะนะครับสินค้านะครับที่จะเข้ามาก็มีสามรายการอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับก็คือต้องขออภัยลูกค้าด้วยแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเดือนต่อไปก็พยายามอยากให้มันได้มากกว่านี้ผมก็พยายามมาทุกเดือนแหละครับแต่แค่คาดหวังว่าอ่าสักวันหนึ่งจะเอารถเข้ามาเยอะเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ราคามันแกว่งบางตัวนะครับคือราคามันสูงบางตัวราคามันสูงทั้งที่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันมันก็มี นะครับอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับว่าฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชาลุยเตอร์ขอขอบพระคุณมากครับ
Kick.